แกว่า ตาย ตายแล้ว
สวัสดีครับผมจัดฉากสตูดิโอนะครับ
ตายพวกตายไปก่อน
วันนี้ผมจะพาไปแกะรอย Mv นะครับรถบ่มีน้ำมัน นี่ครับ คันนี้ ผม ก็ไม่รู้นะครับว่าไอ ไปถ่าย Mv แค่ขี่รถขี่รถจากที่หนึ่งไปยังที่หนึ่ง มันปาไปสิบห้าล้านวิว มันเป็นไปได้ไงเพราะวันนี้จะพาไป เช็คดูไปดูสถานที่ถ่ายทำมันเป็นไง มันขี่ไปสิ ยำคาดก่อนยำคาด
ยำพลาดจังได
กำกำกำยำยำ
บอกหลังนี่พอเปลี่ยนไม่ได้แล้ว
นี่นะครับ ไอ้รถที่ใช้ถ่ายใน Mv สิบห้าล้านวิว กับคันนั้นคันนั้นอีกคันหนึ่ง ตัวนี้ทำใหม่เมื่อวานครับผ่าเครื่อง ตอนนี้ยังสตาร์ทไม่ได้ครับ คอลีดมันแตกนะครับ ตอนนี้ทำอะไรมาบ้างครับ
ห้าสามชักเดิม
อันนี้เจ้าของรถนะครับ เพื่อนผม ห้าสามชักเดิม
เครื่องในร้อยยี่สิบห้า
มันต่างจากตอนไปถ่าย Mv ไง
นั้นลูกหกจากห้า
ตอนนั้นหกหก อันนี้
เปลี่ยนเครื่องใหม่
ยกเครื่องใหม่
ห้าสามชักเดิม
อ๋อ มันมาแล้วครับ มาละ มาละเปิดรอบด้วย เล็กแน่ ดับดับ
ว่าชี้ดีวะ
ไอ้คันนี้เป็นรถผมนะครับผมมีรถแข่ง
รอบรอบ
มีรถแข่งอยู่คันหนึ่งคันนี้เคยเข้าสนามมาแล้ว
รอบมาดี
เป็นเทน่า ขี่ครั้งล่าสุดเมื่อประมาณ ห้าหกปีก่อน เพิ่งเอาออกมาขี่ เพิ่งเอาออกมาขี่ใหม่ดูจากเบาะสีดฝุ่นฝุ่นจะเกาะนะครับ
มันคือโต เป็นเจ้า
มันบ่ได้ขี่โดนนะครับ
อืมรอบมา
อ๋อครับ เดี๋ยวผมสิพาให้เบิ่งนะครับ สถานที่ถ่าย Mv ที่มันได้สิบห้าล้านวิว เพลงยังอะ
รถบ่มีน้ำมัน
มาพี่บอก บอกเพลงยัง
รถบ่มีน้ำมันครับ
ได้เท่าไหร่
สิบห้าล้านครับ
สิบห้าล้านยัง
สิบห้าล้านวิวครับ
<laughs> ไป เดี๋ยวไปกันครับ เดี๋ยวผมจะขับ เทน่า นี่ ไปเบิ้งสถานที่นะครับ ไปกับ บักอะออนเดอะล็อกครับ เดี๋ยวให้มันขี่รถ คันส้มไป เอาครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ จุดเริ่มแรกของ Mv ของผมเลย เนี่ยครับ มันจะเป็นเถียงนานะครับ เถียงนาผู้เฒ่ารอบบ้านนะครับ จุดนี้เปิดคลิปมา ผมสีนางอยู่ไอ้รถ ร้อยยี่สิบห้านะครับ สีชมพู ซึ่งมันขี่ไม่ได้เลยไม่ได้ขี่มา มันจะมีนะครับ ตอนตอนนี้สตาร์ทปั๊บ แล้วผมก็ ปัดผม ปัดผมงี้ ใส่ใส่แว่นแล้วก็ปัดผมครับ แล้วก็ออกตัวไปเลย นี่ผมไปยังสี่แล้วครับ พี่น้องฟรีรอจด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 ออกไปพุ่น อันนี้ก็เป็นฉากแรกนะครับ ก็จะเป็นวิวธรรมชาตินะครับ ทุ่งนา เถียงนาประจำ Mv ไหนก็จะมาแต่เถียงนานี้นะครับ เป็นหม่องคุ้นเคยนี่สิไหมครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ฉากฉากต่อไปเลยนะครับ ก็คือผมขี่รถไปตามถนนไปรับ ไอ้อะ ไอ้นี่ มึงใส่สุดนี่จิวะมือนั่นไหม เสียตัวนี้แล้วรถ <laughs> เสียตัวนี้แล้ว
จะว่าเกือบบ่คือ
เออเขาเขา ไปขึ้นรถ เดี๋ยวไปสถานที่ต่อไป <laughs> ตอนนี้เราจะขี่รถออกไปปากทางนะครับ ขับไปที่จังลอยยี่หาครับ เอา
ท้ายเด็กมันเลี้ยงอยู่วะครับ
โอ้ ทางมันเป็นตมนะครับ มันมึน เนี่ยครับ ออกออกมาแล้วมันจะเป็น ทางปากทางที่ผมขับรถไป จนไปเจอไอ้อะมันจะอยู่ตรงนั้น นี่ ไปครับไป ไปต่อครับ เอา อันนี้คือผมขับมือเดียวมันมันเป็นรถคัสนะครับ มันจับยาก <laughs> ไปครับมา ตอนนี้บรรยากาศ ฝนกำลังสิตกพอดีครับ นี่ครับถึงจุดแล้ว ไอ้ตรงนี้จะเป็นไอ้ที่แอร์มัน มันกำลังยางมาครับ อันนี้ปุ๊บ แล้วผมก็จะจอดตรงนี้ อ๋อจอดได้ป่ะเนี่ย อ๋อดับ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 เออ เนี่ยครับ มันจะเป็นฉากแบบว่า ผมเลี้ยวรถมาจอดปุ๊บ ผมก็ย่างไป หาปะกะ ปุ๊บ <laughs> มาค้านก็ย่างมา ถามกันไปเซไปน้ำบัว ไอใน Mv มันที่ถือสเก็ตมาแล้วครับ <laughs> พี่น้อง ไม่ถือสเก็ตมา แล้ว หลังจากนั้นสตาร์ทขึ้นรถปุ๊บ แล้วเราก็ไป ไปที่ไอ้หม่อง ผมเอิ้นว่าโน้นหินแห่ครับ เดี๋ยวผมที่พาไปเบิ่งจุดนั้นครับ เดี๋ยวแบตกล้องก็สิเบิดแล้ว เดี๋ยวขอพักไว้ก่อนนะครับ ครับผม ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นจุดที่รถหมดน้ำมันพอดีนะครับ ไอ้ตรงนี้ ก็คือผมขี่รถมานะครับ ขี่มาครับ กะตามมานี่ ปื๊ด จอดตรงนี้ น้ำมันหมด ปัง เป็นไงต่อใช่ไหม เล้งเด
เป่าถังน้ำมัน
เป่าถังน้ำมัน <laughs> เป่าถังน้ำมันครับ เป่าแล้วติดบ่ที่เนี่ย ติดบ่
บ่ได้อยู่คือเก่า
เออได้อยู่ ได้อยู่ลองว่างเดี๋ยวที่นะ ไอในฉากนะครับ
อิหยังวะ
เออ
บ่ไปดอก
<laughs> กูไปมึงเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยผมจำได้ มัน หลุมนี่แหล้วครับ <laughs> หลุมนี่ใน Mv บอกว่ามัน มันที่ขี่สเก็ตไปนะครับ มันขี่สเก็ตมันเนาะผมเลยไปยันมันนี่เลยครับ หลุมนี้เลย พอยันมันแล้วนะครับผม แต่ จูงรถมา ปึ๊บ เพื่อนอีกคนหนึ่งมันจะขี่รถคันนี้นะครับขี่รถคันนี้ปึ๊บ มาจอดแล้วก็แบบว่า กูซอยได้มันแกว่งมีบ่อน้ำอยู่นี่ หลังจากนั้นก็ มาหากุญแจครับหาบ่เห็นครับปรากฏว่าได้อยู่ตัวอยู่ไปไปพ่อบักอาอีก <laughs> ไปพ่อบักอาอยู่จุดนั้นนะครับที่เป็นเนินครับเป็นเนินเป็นเนินแบบนี้เลย นี่ครับ เป็นเนินลองเนี่ยต่อ สุดนี่แล้วเลยมันกิ่ง <laughs> มันกิ่งไปกับสเก็ตครับ ก็มีแค่นี้แล้ว นี่จำนี่ครับเราก็ จุงไปไปจนฮอดร้านเติมน้ำมันร้านเพิ่นก็เป็นร้านของน้องมันสิมีน้องมาเต้นอยู่ ไอ้ถังน้ำมัน แล้วก็จบแค่นี้ ผมก็เลยแบบว่าอยากมาถ่ายแกะรอยเบื้องหน้าครับว่าถ่ายผมถ่ายจากไอ้ ฟังทั้งพุ่นนะครับแล้วผมก็ขี่รถมาทาง จน ขี่ไปร้านค้าผมก็ถ่ายไปทางไปเนาะ ร้านค้าเนาะมันก็อยู่ติดทางครับติดทางสิเลย ผมก็เอ้า มัน มันเป็นไปได้ยังไงสิบห้าล้านวิว ก็ถือว่า ภูมิใจนะครับก็ Mv Cover ไม่เคยได้ยอดวิวเยอะขนาดนี้ครับ ก็ภูมิใจก็เลยมาถ่าย เป็นไงภูมิใจวะภูมิใจว่า นี่เป็นพระเอก Mv ของเรานะครับ ประทับใจนะครับ ก็ชอบที่คนเข้ามา ดูมาคอมเมนต์ มากดไลค์กดแชร์กดติดตาม จนถึง สิบห้า ล้านวิว ก็ขอขอบคุณทุกคนเลยครับ ที่เข้ามา ติดตาม ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์คุยกันได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวจะพยายามลงคลิปบ่อยๆนะครับ ก็คือ ทีมงานมันแยกกันอยู่ครับ ตอนนี้ก็เหลือผมกับ อ่ะ On the Rock สองคน ก็จะพยายามลงคลิปบ่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นั่นแหละ